สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมผมคัดเอา3คู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเวลา 2:15 นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่36ครับเชลซีจะเปิดบ้านเจอกับนอริชซิตี้ทีมบ๊วยที่ตกชั้นไปแล้วนะครับเชลซีเนี่ยมี60แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา0-3นะครับต้องลุ้นในรายของเอ็นโกโลกองเต้ครับว่าจะผ่านความฟิตลงได้หรือไม่ตรงกลางก็จะมีจอร์จินโญ่นะครับแนวรุกก็น่าจะยังเป็นคริสเตียนพูลิซิชกับวิลเลียนนะครับ หน้าเป้าอาจจะปรับมาใช้โอลิเวียชีรูครับฝั่งของนอริชเนี่ยเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมมา0-4นะครับ อาจจะมีการ rotation แล้วครับเพราะว่าทีมตกชั้นไปแล้วครับพวกท็อตแคนเวลนะครับเอมิลิโนบูเอนเดียข้างหน้าติโมปุกกี้ครับก็ยังเป็นตัวหลักเหมือนเดิมเกมแรกที่เจอกันเป็นเชลซีบุกชนะ 3-2 นะครับผมมองว่าคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับนอริชถอดใจไปแล้วครับผิดกับเชลซีที่ยังต้องการทุกคะแนนนะครับในการลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับดูแล้วเชลซีถล่มขาดแน่ครับ2ประตูยืนพื้นมีลุ้นประตูที่3เชียร์เชลซีนะครับขยับไปที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นเกมที่44นะครับเวลา 5 ทุ่มตรงครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนรองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมอันดับ4เวสต์บรอมเนี่ยมี81แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอแบล็กเบิร์นมา 1-1 นะครับ3แนวรุกเป็นมาตูสเปเรราคาเมลโกรซิกสกี้นะครับรวมไปถึงชาลีออสตินยืนหน้าเป้าครับฝั่งของฟูลแลมเนี่ยมี76แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคาร์ดิฟมา 2-0 นะครับอองโตนี่น็อกการ์ดนิเคมเคบาโน่นะครับข้างหน้าอเล็กซานดรามิโตวิชเหมือนเดิมครับเกมแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านฟูลแลมนะครับ คือทั้ง2ทีมยังมีลุ้นในการเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับเวสต์บรอมวิชเองต้องการเป็นรองแชมป์เป็นอย่างน้อยครับในขณะที่ฟูลแลมก็ยังมีโอกาสลุ้นแซงเวสต์บรอมวิชเหมือนกันนะครับหากว่าคืนนี้บุกชนะได้ครับก่อนเกมเนี่ยเขายกให้เวสต์บรอมวิชเหนือกว่านะครับแต่ถ้าพลิกสถิติดูครับ8เกมหลังสุดที่เจอกันฟูลแลมไม่เคยแพ้ครับเป็นบอลแพ้ทางเหมือนกันนะครับดูแล้วผมว่าวัดใจฟูลแลมครับซื้อ2มุมคืนนี้จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลา 1:45 นะครับมิลวอลอันดับ9เปิดบ้านเจอกับแบล็กเบิร์นอันดับ12มิลวอลเนี่ยมี62แต้มเกมล่าสุดบุกชนะเฮามา 1-0 นะครับ3แนวรุกเป็น7วันเรสเมสันเบนเน็ตแล้วก็ทอมเรดชอเหมือนเดิมฝั่งของแบล็กเบิร์นมี60แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมา 1-1 นะครับมีจอมเก๋าอย่างสจวตดาวนิงครับแนวรุกก็มีอดัมอาร์มสตรองกับแดนนี่เกรแฮมเกมแรกแบล็กเบิร์นเปิดบ้านชนะ 2-0 นะครับก่อนเกมเขายกให้มิลวอลเหนือกว่าเล็กน้อยครับทั้งสองทีมยังมีลุ้นเพื่อที่จะขยับไปในพื้นที่เพลย์ออฟนะครับในการลุ้นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นต่อไปครับพลิกสถิติดู8เกมหลังสุดที่เจอกันแบล็กเบิร์นไม่เคยแพ้มิลวอลเลยนะครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยเกมแบบนี้ใกล้เคียงครับผมว่าซื้อ2มุมเชียร์แบล็กเบิร์นทีมเยือนนะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับสรุป3ทีมคืนวันนี้ครับผมชอบไปที่เชลซีฟูลแลมและแบล็กเบิร์นครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับ LINE แอดของเรา @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ